หลักๆเลยก็จะเป็น Accord หนึ่งจุดห้า Turbo อ่าโดยส่วนใหญ่นะครับแต่งนะครับ step เนี้ยโดยส่วนใหญ่แต่งกันประมาณล้าน นะครับ ใช่ครับประมาณนั้นอยู่ที่ประมาณล้านหรืออาจจะ แปดแสนอ่าหกแสนขึ้นอยู่กับงบนะครับขึ้นอยู่กับแนวทางว่าอยากได้ประมาณไหนสวัสดีครับพลจาก Thanya Auto ครับเช่นเคยนะครับกับการแต่งนะครับหรือเป็นแนวทางสำหรับ Honda Accord แล้วก็ Tesla แต่เดี๋ยวนี้เรามาให้ดูนะครับหลักๆด้านหลังผมตรงนี้จะเป็น Accord g สิบ นะครับ อ่าไม่ว่าจะเป็น หนึ่งจุดห้า Turbo Hybrid Tech นะครับก็สามารถตกแต่งได้ทั้งหมดอ่าแต่ที่เรียงอยู่ตรงนี้สามคันหลักๆเลยก็จะเป็น Accord หนึ่งจุดห้า Turbo อ่าโดยส่วนใหญ่นะครับแต่งนะครับ step เนี้ย โดยส่วนใหญ่แต่งกันประมาณล้าน นะครับ ใช่ครับประมาณนั้นอยู่ที่ประมาณล้านหรืออาจจะ แปดแสนอ่าหกแสนขึ้นอยู่กับงบนะครับขึ้นอยู่กับแนวทางว่าอยากได้ประมาณไหนอ่าเดี๋ยววันนี้เรามาดูนะสำหรับคันนี้อันนี้เป็นของรถที่ร้านนะครับ Accord หนึ่งจุดห้า Turbo ที่จะเป็นหน้าของตัวอเมริกาก็คือไฟตัดหมอกจะเป็นแบบกลม อันนี้เป็นรถ Accord บ้านเรานะครับไฟตัดหมอกจะเหลี่ยม นะ ตัวอเมริกาตัวจีนนะครับเขาจะเป็นกันชนหน้ากลมอ่าตัวนี้ก็จะเป็นคันเดียวในประเทศคันแรกเลย อ่า แล้วก็ตัวนี้ จะเป็น Accord หนึ่งจุดห้า Turbo สีดำเป็นตัวที่มี Honda Sensing นะครับตัวนี้ เพราะงั้นตัวนี้ก็คือจะเป็น Accord ที่เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่าก็จะมี Sensing แล้วก็ใส่ตัว Inter เรียบร้อยแล้ว นะครับกระจังหน้า Modulo ลิ้นหน้า เอ็น เค อันนี้คือแนวทางโดยส่วนใหญ่แล้ว Accord g สิบ นะครับใส่ลิ้นหน้าคาร์บอนกันนะครับก็จะเป็นของ เอ็น เค Garage ตัวนี้เป็น Accord หนึ่งจุดห้า Turbo นะครับเป็นตัวแรกเลยปี สิบเก้า นะครับก็จะเหมือนกันกับตัวนี้จะไม่มี Honda Sensing นะนะครับแล้วก็จะใส่ไฟช่องอินเตอร์แล้วก็เก็บรายละเอียดต่างๆนะ นะ สำหรับคันนี้นะครับก็อัปเกรดไปหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นไล่ข้างพวกท่ออินเตอร์นะครับ blow-off คอย เอ็ม เอส ดี ฝาวาล์วแดงอ่ากรองอากาศทาเคดะ อ่า ค้ำโช้คนะครับเรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็ในเรื่องของการ remap นะครับโดยส่วนใหญ่จะยืนพื้นกันนะครับอยู่ประมาณ สองร้อยสี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบ ในส่วนของรถใช้งานนะ พวกนี้จะเป็นเครื่องเดิมลูกก้านเดิมทั้งหมดนะครับ ก็จะอัพในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆก็จะมีความแตกต่างของรถแต่ละคันนะว่าลูกค้าแต่ละคันคันไหนอยากได้สูตรไหนอยากได้แบบไหน อ่าคันนี้ก็จะไหลลื่นหน่อยก็จะหมกหมกหน่อยนะครับพวกท่ออินเตอร์ก็จะใช้เป็นสีดำ blow-off วาล์วนะครับของ เอช เค ก็จะใช้เป็นสีดำ ตัวนี้เป็น blow-off แท้ อ่าแล้วก็ยืนพื้นเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกรองทาเคดะ นะครับตัวนี้จะกั้นห้องเลยเป็นกรองที่นำเข้าจากอเมริกา นะครับเป็นกรองเปลือยนะแต่กั้นห้องตรงรุ่นนะครับของ Accord g สิบ อ่า นะครับพวกนี้ก็เหมือนการ remap หมดแล้วสำหรับคันนี้แล้วก็คันนี้ เรียบร้อยหมดแล้วทุกคันนะครับแล้วก็ในส่วนของล้อโช้คอ่ะเราพามาดูคันสีขาวนะครับกับคันสีดำ พวกนี้เรียบร้อยหมดแล้ว อ่าล้อก็จะเป็นยี่สิบนิ้ว โดยส่วนใหญ่นะ Accord ยืนพื้นกันยี่สิบนิ้วจะเต็มที่สุดแล้วนะครับแล้วก็คันสีขาวคันนี้เลือกเบรกเป็น เอ เอ็ม จี นะครับหน้าหลัง แล้วก็โช้คก็จะเป็น ไอ เอส อาร์ นะครับคันดำก็เหมือนกันก็จะเป็นโช้ค ไอ เอส อาร์ นะครับเบรกหน้าหลังก็จะเป็นอของ Cadillac นะครับหน้าหลังเลยอ่าแล้วก็ part รอบคันคาร์บอน เอ็น เค อ่า ภายใน นะครับ คันนี้ก็จะใส่ในส่วนของตัว Ambient Light นะครับคันนี้ที่ลูกค้าเพิ่งเข้ามาเพิ่มเลย Ambient Light ก็จะสามารถเปิดปิดเปลี่ยนสีนะครับแล้วก็พิเศษเพิ่มในส่วนของตัวลำโพง อ่าที่ประตูคู่หน้าก็จะมีไฟด้วย อ่ะผมจะเปลี่ยนสีให้ดู นะครับลดแสงได้เพิ่มแสงได้นะครับแล้วก็ลายของคอนโซลพวกนี้ ก็จะสามารถเลือกได้ว่าเราอยากได้ลายประมาณไหนคันนี้ก็จะออกเป็นลายแบบตามช่องแอร์เลย อ่าก็จะออกลายคล้ายๆแบบสายฟ้านะครับแล้วก็ด้านล่างเห็นไหมที่ลำโพงก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วง นี่สีน้ำเงินนะครับสีเหลืองอ่าพิเศษด้วยนะครับ GReddy สามตัวเห็นไหมครับที่คอนโซล บอกเลยว่าหล่อหล่อมาก สำหรับ GReddy นะครับ เอส ซุดตัวนี้สามตัวในราคา แปดหมื่นแปดพัน อ่า สุดจริงครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะตอนที่ถ้าเกิดเราสตาร์ทรถขึ้นมา ผมบอกเลยว่าไม่มีใครเหมือน นะครับตัวนี้สั่งนำเข้าจากญี่ปุ่น เห็นไหมครับได้ทั้งวัด boost นะครับวัด oil เกียร์นะครับวัดอุณหภูมิเครื่องแรงดันน้ำมันน้ำมันเครื่องพวกนี้สามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะไปวัดในส่วนของอุณหภูมิตัวไหน อ่าแล้วถ้าในส่วนของการใช้งานถ้าเราขับขี่ลองดูนะครับ บอกเลยว่าเหลียวแน่นอนเวลาขับอ่าคนข้างนอกมองเข้ามาจะเห็น เรียงอยู่คอนโซลหน้าสามตัวเลยนะครับเป็นไฟ เห็นไหมครับ สั่งยากสั่งนาน นะครับของไม่มีสต็อกนะครับพวกนี้ต้องสั่งอย่างเดียวอย่างที่บอกแปดอ่าสามตัว แปดหมื่นแปดพัน นะราคาโหดสั่งยากนะครับอ่ะครอบกระจกมองข้างพวกนี้ก็จะเป็นคาร์บอน ภายในคาร์บอน นะครับ สำหรับคันดำนะครับก็จะเป็นภายในคาร์บอน คอนโซลนะครับคันเกียร์สั้นหัวเกียร์คาร์บอน อ่า ไหนบอกก็จะมีในเรื่องของการตกแต่งนะครับที่แตกต่างกัน อ่าไฟท้าย ตัวนี้ก็จะเป็นไฟท้ายก้างปลานะครับเวอร์ชันหนึ่งโคมแดง อ่าลิฟต์หลังก็จะเป็น เอ็น เค วี หนึ่ง นะจะมี วี หนึ่ง วี สอง อีกนะครับตัวนี้เป็น วี หนึ่ง วี หนึ่ง ก็คือจะติดแค่ตรงกลางนะครับด้านใต้ต่อจากตัวคิ้วตัวนี้นะครับลงมาด้านใต้ไม่คุมท่อ นะครับใช้ใช้คิ้วของเดิม อ่าท่อใช้เป็นอ่าของ เจ ที ซี นะครับกลาง Y สำหรับคันนี้ เรามาดูคันดำคันดำจะเป็นไฟท้ายเวอร์ชันสอง นะครับโคมดำ มันจะมีให้เลือกนะครับสองโคมโคมดำกับโคมแดงทุกตัวเลย นะก็จะมีโคมดำกับโคมแดงนะครับนี่เป็นเวอร์ชันสอง อ่าท่อก็จะเป็นปลาย Akrapovic ท่อเป็น ทั้งเส้นนะครับตั้งแต่ front pipe downpipe กลาง Y ของโปรเดเกอร์ อ่าสำหรับคันนี้นะครับ ใช้โปรเดเกอร์แล้วก็สปอยเลอร์หลัง นะครับตัวนี้ใช้เป็นของ เอ็น เค Garage อ่า โอเคหรือว่าในส่วนของตัววัด boost ถ้าลูกค้าที่ remap ไปแล้วอยากได้วัด boost แต่ไม่อยากได้ถึงขนาดนั้นถ้าอยากได้วัด boost ตัวเดียวตัวนั้นก็อยู่ที่ สามหมื่นสามพัน อ่าหรือจะใช้เป็น เอ วัน ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะราคาย่อมเยาลงมา ตัวนี้ อ่า อันนี้ เอ วัน นะครับ เอ วัน ก็อยู่ประมาณหมื่น หมื่นเก้า ก็เป็นวัดบูธอย่างเดียวนะครับ อ่า ราคาก็จะเบาลงมาอีกนิดนึงนะครับอ่าแล้วก็ไฟท้ายของคันนี้ให้ลองดูตัวนี้จะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง ครับ โคมดำ อ่า คันนี้ก็จะเป็นรถต้นแบบนะครับของ Accord g สิบ ที่ลูกค้าเข้ามาดูกันเข้ามาทำตามแนวทางอะไรต่างๆนะครับอันนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็จะคล้ายๆกับก้างปลาเวอร์ชันหนึ่งอ่าแต่ก็จะเหลือเป็นเส้นเดียวแล้ว แล้วก็ฝากระโปรงท้ายพวกนี้จะเป็นคาร์บอนหมดเลยอ่าแล้วก็วิงหลัง จะเป็นทรง M นะครับ อ่าท่อก็เหมือนกันอันนี้คันนี้ทั้งเส้นนะครับคันนี้สองร้อยเจ็ดสิบม้า นะครับก็ก็จะมีบางอย่างนะที่อาจจะลูกค้าเข้ามาเลือกอยากจะได้ชิ้นไหนสำหรับในรถคันนี้ก็เอามามาเข้ามาเลือกเข้ามาถอดได้นะครับก็จะค่อยๆเริ่มถอดของแล้ว นะครับเริ่มระเบิดของออกอ่าบางอย่างก็จะมีลูกค้าที่จิ้มมาไว้แล้วมาจำจองเอาไว้แล้วนะครับอย่างฝากระโปรงเนี่ย ก็ทำมาสำหรับคันนี้คันเดียวนะครับโดยปกติก็ไม่ได้ทำขายก็ มีคนขอกันเอาไว้อยู่ประมาณสิบกว่าคนแล้วตอนนี้ นะครับก็ไม่ได้ทำขายจริงๆนะครับในส่วนของฝากระโปรงตัวนี้นะก็จะดูเรียบหรูหน่อยไม่ได้ซิ่งเยอะมากนะครับโอเคก็วันนี้จะเป็นในส่วนของแนวทางของ Accord g สิบ นะครับที่แต่งกัน ยังมีลูกค้าแต่งกันอีกเยอะนะครับยังชอบยังรักนะครับใน Accord g สิบ อ่าก็ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะรถสีอะไรอยากได้แนวทางไหนก็เรียนเชิญเข้ามานะครับสำหรับที่เรา Thanya Auto นะครับฝีมืออยู่แล้วเชื่อมือกันได้อยู่แล้วนะครับใน Accord g สิบ นะครับแล้วก็เทสลานะครับไม่ว่าจะเป็นโมเดลสามโมเดล Y หรือว่าจะเป็นโมเดลสามตัวใหม่ที่เป็น Highland นะครับเรามีสินค้าเป็นแบรนด์ ยู ซี Space นะครับที่เราเป็นตัวแทนนะครับนำเข้าในประเทศไทย โอเคก็ฝากนะครับร้าน Thanya Auto ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Thanya Auto ด้วยครับ สวัสดีครับ